เป็นวันหยุดยาวนอกเหนือจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขาจะเที่ยวที่เบตงแล้วบางคนเขาก็ข้ามฟากมาเที่ยวที่หาดใหญ่โดยเฉพาะที่ชายหาดสมิลาเขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
เวลามาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะชอบกินไอติมกันน้องสาวหน่อย
ถูกต้อง
ไอติมมะพร้าวอ่อน
ไอติมกะทิอันพลาดไม่ได้เล่ย
ใช แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
ปันปรือคะ
มันมีผลกระทบแล้วเพราะว่า
อ่า
มะพร้าวอ่อนเนี่ยแพงก็เลยทำให้ร้านไอติมเนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
หน้าร้อนมะพร้าวอ่อนแพงค่ะกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าที่ขายไอติมมะพร้าวอ่อนที่ชายหาดสมิลาเพราะว่าต้องใช้มะพร้าวอ่อนเป็นวัตถุดิบหลักในการขายค่ะ ช่วงหน้าร้อนของทุกปีค่ะชาวสวนพร้าวเนี่ยก็จะเจอปัญหาพร้าวออกผลผลิตน้อยปกติ1ลายเนี่ยก็จะมีประมาณ 10-15 ลูกแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย1ลายจะมีแค่ 5-6 ลูกเท่านั้นเอง
อืม
ก็เลยทำให้ช่วงนี้พร้าวอ่อนเนี่ยค่อนข้างจะราคาแพงเนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการโดยราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ลูกละ 12-13 บาทเลยนะ
อ่าถูกถูกถูกราคาถูก
ปรับขึ้นเป็นลูกละ 25 บาทค่ะนี่ไม่ถูกนะ
อ่า นั่นเลยแล้วก็เลยเดือดร้อนแล้วนะ
ใช่ก็เลยส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายไอติมมะพร้าวอ่อนนั่นอย่างที่เห็นที่บริเวณชายหาดสมิลาสงขลานี่เห็นว่าได้รับผลกระทบกันมากเลย
นี่คนนี้เลยนายอาวุธเซนลีค่ะหรือว่าบังซี่
อืม
อายุ36ปีค่ะเป็นร้านขายไอศกรีมมะพร้าวอ่อนสุกิตไอศกรีมมะพร้าวอ่อนค่ะเป็นกะทิสูตรโบราณเจ้าเก่าสาขา2ที่หาดสมิลาซึ่งต้องสั่งจองลูกพร้าวเนี่ยล่วงหน้าเลยนะเพื่อให้เพียงพอกับการขายในแต่ละวันถึงแม้ว่าราคาจะสูงขึ้นก็จำเป็นต้องมีการซื้อค่ะเนื่องจากว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียหลังจากลงจากรถก็จะตรงมาเลยตรงดิ่งมาเลยมาซื้อไอติมกินก่อนเดินไปกินบริเวณชายหาดสมิลาเนี่ยค่ะซึ่งไอติมเผาอ้อนเนี่ยค่ะของที่นี่รสชาติเนี่ยร้อยถูกใจชาวมาเลเซียเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าตอนนี้จะขายถ้วยละ60 บาทก็ตามนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็เข้าใจค่ะอีกทางบางซีเนี่ยก็ยังสามารถสื่อสารภาษามาเลเซียได้เหมือนกันก็เลยทำให้ความเข้าใจก็คือว่าทำไมต้องขายราคาค่อนข้างแพงในช่วงนี้ก็อธิบายกันไปได้
นั่นแหละแทบจะเท่ากับราคาข้าวหนึ่งชามแล้วนะ
ข้าว ถูกต้อง
ทีนี้สำหรับราคาไอติมถ้วยธรรมดาเนี่ย40 บาทถ้าถ้วยใหญ่เนี่ย50 บาทนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นไอติมมะพร้าวอ่อนเนี่ย60 บาทอย่างที่น้องเศร้าหน่อยบอก
ก็คือแบบลูกๆที่เห็นอยู่เลย
ถ้าปกติเนี่ยแกบอกว่าแกไม่ได้ขาย60นะแกขายประมาณ50
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองโดยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ไว้ไส้ไรมังอีไส้นุ่มปังอีไส้มันเชื่อมอีไส้ลูกจากอีไส้ข้าวเหนียวหรืออีไส้ถั่วก็ได้
อ่า เล้งเร็ว โอ้โหแรงแล้วน้ำไหลย่อยเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเราขับพัดตรงนี้ทีไรเนี่ยต้องมีการเวตลอด
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าถ้าเกิดซื้อไอติมมะพร้าวอ่อนช่วงนี้ใส่มันราคาแพง
ใช่ ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกบางทีบอกว่าอะไรนะ12 ถึง 13 บาทแหละก่อนนะ
นั่นคือต้นทุน
แต่ว่าตอนนี้ค่ะโลกละเท่าไรนะพี่โอ25 บาท
25 บาท
ขึ้นมาก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
25 บาทนี่ปกติคือเราแทบจะซื้อไอติมได้แล้วหนึ่งถ้วยโดยที่เป็นไอติมธรร่มดาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอติมมะพร้าวอ่อนคือพอต้นทุนมันสูงขึ้นมันก็เลยทำให้ราคาปลายทางมันสูงขึ้นตามไปด้วย
ใช อืม ใช่ก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็เห็นใจเขาในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ก็ภาวนาให้ราคามะพร้าวลงไวๆน่าจะได้ไม่กระทบทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะไปซื้อไอติมด้วยค่ะ
คนได้กินใช่ไหม อืมสวัสดีพี่รับไปไหมสงขลา
ไอติมล่ะคะแต่ทางวันเย็นนะ
จ่ายค่ะ <laughs> ตอนเที่ยงก็กินได้เหมือนกัน
โอเคไปเลย